ผู้ติดตาม หนึ่งพันห้าร้อย คน มีรายได้บน Youtube เท่าไหร่
All we need is somebody to lean on.
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม EXRAZER นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าช่องของผมนั่นเองนะครับ และตอนนี้ช่องของผมก็มีผู้ติดตาม หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้วนะครับผม นี่เลย โอ้โหผมดีใจมากเลยครับวันนี้ผมก็ จะมาเปิดรายได้ของผมนะครับว่าผู้ติดตาม หนึ่งพันห้าร้อย คนเนี่ยผมจะมีรายได้บน Youtube เท่าไหร่เอ้ย มาครับอ่ะ อย่างแรกเราก็ไปที่หน้าแดชบอร์ดของเรานะครับผมก็ได้เข้าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม คนนะครับอืม มาเรามาดูที่ข้อมูลการวิเคราะห์นะครับ นี่ ผู้ติดตามพุ่งขึ้นมา สี่ร้อยหกสิบสาม คน ภายใน ยี่สิบแปด วัน เป็นไงเยอะมากเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนให้เป็น อ่าเก้าสิบ เก้าสิบ วันก็คือ เป็น ช่วงเวลาระยะ เวลาที่ผมทำ Youtube นะครับกลับมาทำ Youtube แบบจริงจังนี่ ก็คือ อันนี้ก็คือช่วงเวลาที่ผ่านมาผมไม่ได้ทำ Youtube เลยใช่ปะนี่แล้วผมมาเริ่มทำตั้งแต่ วันที่หนึ่งพฤษภาคมและตอนนี้ก็มาถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนเออใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะครับ นี่ผมใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนครึ่งแล้วยอดซับผมเพิ่มขึ้นมาตั้ง สี่ร้อยแปดสิบสี่ ซับอ่า และชั่วโมงการดูของผมนะครับก็จะอยู่ ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด อ่าผมใช้เวลาหนึ่ง หนึ่งเดือนมาเรามาดูการสร้างรายได้นะครับ ตึดึง <laughs> ใช่ครับช่องผมยังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้เพราะว่า กฎของ Youtube ผมยังไม่ผ่านนั่นเองนะครับแต่ว่าไอ้ชั่วโมงตรงเนี้ยมันจะอัปเดตช้ากว่า ที่ชั่วโมงที่มันอยู่เนี่ยประมาณห้าวันนะครับของผมจะอัปเดตช้าประมาณห้าวัน ตอนนี้มันอัปเดตไปที่อ่า วันที่สิบสองมิถุนาใช่ปะนี่ วันที่สิบสองมิถุนายนก็คือ แปดร้อยยี่สิบสามชั่วโมง แล้ว ตอนนี้ก็คือวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนของผมนะครับ นี่ชั่วโมง Youtube ของผม นี่พีคสุดแปดสิบสองชั่วโมงฮะ แล้วก็เมื่อวานนี้ผมได้มาอีกห้าสิบเอ็ดอ่าขอโทษครับได้มาอีกห้าสิบเอ็ดชั่วโมงเออจากการ ทำคลิปนะครับก็คือ ผมทำคลิปทุกวันเลยนะครับสำหรับอ่าคนที่ติดตามผมนะก็จะเห็นว่าผมลงคลิปทุกวันเลย <laughs> ก็คือผมกลับมาแบบเออจริงจังมากนะครับผมอยากแบบ เออทำให้ช่องตัวเอง มีรายได้นะฮะ เป็นการแบบ เออช่วยตัวเองอีกทางนึงครับเป็นรายได้เสริมไม่แน่อาจจะเป็นแบบรายได้หลักเลยก็ได้นะผมอาจจะแบบ เออเรียนจบแล้วมาเป็นยูทูบเบอร์แบบเต็มตัวนะฮะ <laughs> นี่ ผมใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่งนะ ได้ หนึ่งพัน ชั่วโมง เออ ผมขาดอีกอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย ชั่วโมงนะครับ ก็คิดว่าก็คงประมาณอีก สามสี่ เดือนนะครับ ถึงจะแบบผ่านกฎ Youtube นะ ถ้าผมแบบทำคลิปดีๆ แล้วก็จริงจังมากขึ้นนะครับ อ่า สำหรับใครที่แบบ เออ อยากมาทำ Youtube นะ ก็ ก็ เอ่อ พยายามทำคลิปนะครับ ทำคลิปลงทุกวันก็มีผลครับ นี่เดี๋ยวผมจะพามาดูคลิป อ่า ที่แบบคนเริ่มมาติดตามผมเลยนะครับ ก็จะเป็นคลิป คลิปนี้ อ่า นี่ นี่เลย <laughs> ก็คือเป็นคลิปสปอยมังงะนั่นเองนะครับ ก็คือคนแบบ เอ้ย พอมาเจอคลิปนี้ปั๊บ คนก็เริ่มติดตามแบบผู้ติดตามพีคขึ้นมาเลย อ่ะ มาดู นี่ หกสิบสอง คน คิดดู ลงวันที่ผมลงคลิปนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ สิบสาม มิถุนายน สิบสาม มิถุนายน วันนี้วันที่ อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ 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 ดูผิดคลิป <laughs> มันเหมือนกัน <laughs> ขอโทษครับ ขอโทษ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนแล้ว ก็ประมาณ สิบ กว่าวันได้นะ เออ นี่ คนก็ติดตาม แล้วต่อไปก็เป็นคลิปนี้ นี่เลย นี่ <laughs> เหมือนกันครับ คลิปสปอยมังงะ เพิ่มมาอีก สามสิบห้า คน นี่ คนชอบแนวนี้เลย <laughs> แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคลิปนี้ คลิปนี้ก็คือพีคสุดแล้ว ก็คือยอดวิวสูงที่สุดแล้วนะครับ ก็คือ สามพันห้าร้อย คน อ่า สามพัน สามพันห้าร้อยแปดสิบสาม วิวนะครับ พูดผิด แล้วก็ผู้ติดตาม เจ็ดสิบหก คน นี่มาเพราะคลิปนี้เลยที่แบบผู้ติดตามแบบพุ่งมากๆ ไง อ่ะ ต่อไปอีก คลิป อ่ะ คลิปสปอยนี้ก็ ห้าร้อย วิว ก็ ก็ยังไม่พีคมาก เออ ก็มีคลิปนี่ที่ผมเป็นคลิปเกมทำเกี่ยวกับเล่นเกมมา ก็จะเป็นเกม Valorant นี่ สองพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ได้ชั่วโมงการดูมา สี่สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมา ห้า คน ก็คือ คนไม่ดูคลิปเกมผมเลย <laughs> แล้วก็อันนี้ อ่ะ ก็ลงไม่กี่วันประมาณวันที่ สิบสาม นะครับ ก็ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ วิวนะครับ ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมา สิบแปด คนนะครับ แล้วก็นี่ อ่า ที่ นี่ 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 ขึ้นมาอีกวันที่ แปด มิถุนายน นี่เลย หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบสอง คน อืม เป็นไง โอ้โห ผมภูมิใจมากเลยครับที่แบบ เออ กลับมาทำคลิปแล้วมีคนติดตามนะครับ สำหรับใครที่อยากจะทำ Youtube นะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็สู้ๆนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะฮะ โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนก็อย่าลืมที่กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ อุ๊ย ขึ้นมาอีกหนึ่งซับแล้ว บ๊ายบาย
But that's alright. Hush.